พ่อไปนับมาแล้วเนี่ย นับไปแล้วได้300ถึง250 เมตรต่อรวง อันนี้คืออัปเดตสนใจก็สั่งจองทักเข้ามาได้จัดส่งให้ก็เดือนธันวา ตอนนี้ก็เขาเรียกว่าอะไร pre-order เหรอ
Pre-order ไปก่อน
pre-order ไปก่อนทักเข้ามาไว้
สั่ง ทักเข้ามาใน YouTube ก็ได้ หรือว่าในเพจ Facebook เพจเกษตรง่ายๆสไตล์อาจารย์แว่น
ส่วนราคาก็ขายไม่เท่าเขาหรอกพ่อซื้อมา600ค่า รถค่าอะไรเขาคิด600กว่าบาท เราก็จะขายอยู่ประมาณ600แต่ถ้าไปซื้อตามเพจตามอะไรเขาอยู่ประมาณ800 800อันนี้ชาวนาทำเองเนาะอันนั้นร้านค้าเขาก็ต้องไปบวกต่อใช่ไหม
ใช่ อันนี้ถ้าใครติดตามมาก็จะเห็นว่าเราทำตั้งแต่แรกตั้งแต่โยนตั้งแต่ซื้อพันธุ์กันมาเลย
แต่ ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็คือทำเองขายเองนะครับ
มันเราดูแลดีเราฉีดยามาดูอีกแปลงหนึ่ง แปลงนี้เขาเรียกว่าขาวหอมวิสุทธ์นะขาวหอมวิสุทธ์ เป็นข้าวพัฒนาโดยเอกชน ชื่ออาจารย์ตุหลาง เป็นข้าวเตี้ยอันนี้เตี้ยจริง ดูต้นเขาจะใหญ่นะ
ลำต้น
เนี่ยต้นใหญ่เนี่ย มันจะเท่ากับนิ้วชี้พ่อนะ
ครับ
เนี่ย เขาจะรวงสั้นๆคอสั้นแต่นี้จะเอาตั้งแต่รุ่นเดียวกันหมดเพราะว่าเราต้องการคัดข้าวคุณภาพเพราะข้าวตัวนี้ราคาสูงพ่อซื้อมาโล200แต่ถ้าสั่งจองไว้ตอนเนี้ย150ได้แต่เราจะไปอัปเดตตอนรวงมันจะเป็นยังไงอีกทีหนึ่งนะ แต่ตอนเนี้ยมันจะออกช้ากว่าน่าน59ทางนู้น น่าน59ทางนู้นทางนี้หอมขาววิสุทธิ์ หอมขาววิสุทธิ์พอเราเก็บเกี่ยวนั้นเสร็จเราก็มาเกี่ยวแต่นี่เป็นการวางแผนเราไม่ทำพันเดียวไว้หมด เพราะว่าการเก็บเกี่ยวมันต้องมีระยะเวลากว่าทางโน้นจะเสร็จก็มาต่อทางนี้เลยอย่างเงี้ยนะ เนี่ย อันนี้ก็ดูแลอย่างดีเหมือนกันถือว่างามแล้วนะเนี่ย ไม่สูง คือข้าวที่ได้ผลผลิตเยอะเนี่ย สุกแล้วให้ได้ระดับคอระดับหน้าอกเนี่ย ถือว่าให้ผลผลิตเยอะ
อันนี้ก็สั่งจองกันได้
สั่งจองกันได้คงจะส่ง ธันวาจัดส่งให้แต่แนะนำนิดนึง ข้าวถ้าพันนี้นะ เราจะต้องเกี่ยวเร็ว ถ้ามันเหลืองพับพึงแล้วรีบเกี่ยวเลยอันนี้เอาไว้สำหรับกิน มันจะหอมข้าวพันนี้มันหอม หอมขาววิสุทธิ์ชื่อเขามันจะหอมจะนุ่มแล้วก็ดีอย่างหนึ่งเวลา เป็นข้าวเก่า คือเก็บไว้นานครบปีอะเนาะเขาเรียกว่าข้าวมีน้องอะ เวลาเราเอามาถ้าเป็นข้าวทั่วไปนี่มันจะแข็ง ภาษาลาวเขาเรียกว่าเงยมันจะเงยปั้นบ่เข่าแต่ข้าวตัวเนี้ย สามารถที่จะเหมือนข้าวใหม่เลย พันธุ์นี้นะพันธุ์หอมขาววิสุทธิ์เนี่ย ถึง ขวบปีว่างั้นเถอะ1 ปีขึ้นไปเขาเรียกข้าวเก่าเนาะข้าวเก่ามันจะ เวลาเราปั้นแล้วมันไม่ติดกันนะสำหรับข้าวเหนียวเนาะแต่ตัวเนี้ยหอมนุ่มแล้วก็ปั้นติดกันสามารถที่จะ เจอหน้าน้องแล้วก็ยังไม่เป็นไร <laughs> เขาเรียกเจอหน้าน้องหมายถึงว่า ฤดูมันครบ มีน้องใหม่ออกมาเนี่ยข้าวก็จะกลายเป็นข้าวเก่าข้าวเก่านี่จะคุณภาพมันจะ เวลาปั้นมันจะบดแซบมันจะไม่เหนียวนะไม่เหนียวไม่นุ่มแต่พันธุ์นี้เหนียวนุ่มแล้วก็สำหรับคนเบาหวานเราเคยแนะนำไปแล้วนะและอีกอย่างหนึ่ง เขาว่าได้เยอะได้ไร่ละตัน ได้ไร่ละตันเดี๋ยว ฝากไว้สนใจก็ทักเข้ามาธันวาส่ง ราคาพิเศษค่าส่งเดี๋ยวคุยกันได้ ใกล้ๆเนาะ
ครับ